สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wrap Up เวลาบ่ายนะครับ วันนี้ทิศทางของตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่าเริ่มออกอาการเซเหมือนกันนะครับ เพราะว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ย ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนได้หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีหลุดลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเช้าวันนี้ก็มีความพยายามนะครับที่จะกลับขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ขึ้นไปที่ แถว หนึ่งพันสามร้อยสอง จุดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถยืนได้นะ แม้ว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ย ใหญ่นะครับ อย่างตัว บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี เนี่ยจะช่วยหนุนเซตเอาไว้นะครับ แต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ ล่าสุดเนี่ยครึ่งเช้า SET Index ปิดถอยลงมานะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าจุดสามแปด จุด นะครับ ลบไป หนึ่งจุดหกสาม จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน SET ห้าสิบ เนี่ยนะครับ ก็ยืน แปดร้อยสี่สิบ จุดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ปิดไปที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า จุด ลบไป หนึ่งจุดหกเก้า จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าทั้ง SET แล้วก็ SET ห้าสิบ เนี่ยก็ถอยลงมาในอัตราเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นใหญ่วันนี้ก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ อย่างตัว เอ โอ ที True Delta ซี พี เอ็น เนี่ยก็ถอยลงมานะครับ แม้ว่าได้หุ้นกลุ่มแบงก์อย่างตัว บี บี แอล เอส ซี บี นะครับ รวมทั้ง เค ที บี ด้วยเนี่ยก็ไม่สามารถจะช่วยไว้ได้นะครับ ขณะที่หุ้นในกลุ่ม นะครับ ชิปวันนี้นะครับ ต่างประเทศเนี่ยเริ่มออกอาการปรับฐานเหมือนกันนะครับ นิกเกอิ นิกเกอิเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยก็ ออกอาการ บวกไปก่อนนะครับ บวกค่อนข้างแรงด้วยนะครับ สี่ห้าร้อย จุดเนี่ยแล้วก็พลิกกลับมาลบประมาณ สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตลาด หุ้น นะครับ เกาหลีใต้ลบไป ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไต้หวันพลิกกลับมาลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงนะครับ ก็ถือว่าบวกไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็กลับมาลบแต่ลบไม่ได้เยอะนะครับ ลบไปไม่ถึงร้อยจุดนะครับ ตอนนี้ก็ลบไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ จีนลบไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือน เซนติเมนต์ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ทำให้ มีโอกาส ที่ดัชนีจะฟื้นไปได้ไม่ไกลนะครับ อาจจะมีความพยายามขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกรอบก็เป็นไม่ได้ หรือว่าอาจจะย่อลงเร็วในช่วงบ่าย ตรงนี้นะครับ อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าข่าวดีในประเทศเนี่ยก็ซึมซับกันไปพอสมควรนะครับ วันนี้ก็แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะ ก็มีการเปิดเผยว่า คุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยเตรียมนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้แล้วนะครับก็คือสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุมครม.ครั้งแรกนะครับของรัฐบาลในวันเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ ซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยจะออกมาใน รูปแบบที่ตลาดคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจนะครับ ในต่างประเทศเนี่ย ถ้าเรามาดูนะครับวันนี้เนี่ย ก็ ถือว่ามีความชัดเจนไปแล้วนะครับเฟดเนี่ยยังมีโอกาสที่จะ คงดอกเบี้ยต่อในช่วงการประชุมครั้งหน้านะครับแล้วก็ จากฟากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับก็คงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ครั้งที่ห้าติดต่อกันนะตรงนี้ทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดหวังนะว่าจะ ลดดอกเบี้ยบ้างไหมนะครับแต่ว่าเทรนด์ดอกเบี้ยญี่ปุ่นต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ตัวของ ต่างชาติเองเนี่ย ยังขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยอยู่ต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ขายสุทธิไปเน็ตแล้วเนี่ย มันทุเรศนะเกือบ สามพันสามร้อย ล้านนะจริงๆมาขายหนักจริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมีสลับซื้อสลับขาย แล้วก็ short future เนี่ยนะครับ Q to date เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ไตรมาสเนี้ย จนถึงล่าสุดเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าสัญญาแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่เรายังเชื่อว่านะถ้าอิง Data Analysis ของเรานะ ในส่วนของ Tfex เนี่ยก็เชื่อว่าตลาดหุ้นน่าจะมีโอกาสนะจะเข้าสู่ การปรับฐานแล้วก็ยิ่งวันนี้นะโห rebound ไปชน หนึ่งพันสามร้อย ไม่ผ่านนะครับ volume ก็บางแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าล้านนะนี่ถือว่าบางมากๆเลยนะครับแรงซื้อก็กระจัดกระจายในหุ้นกลุ่มธนาคารการแพทย์นะแล้วก็ แรงขายเนี่ยจะออกมา เยอะหน่อยนะในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะ Data อ่าสำหรับ Delta Hana เค ซี เงี้ยนะครับแล้วก็การท่องเที่ยว เอ โอ ที นะครับแล้วก็กลุ่มโรงแรมวันนี้ก็มีแรงขายกระจายตัวเช่นเดียวกันนะ นะครับเอามาดูภาพทางด้านเทคนิคกันหน่อย นะครับ ภาพทางเทคนิคนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานเนี่ยเกิด bearish engulfing นะครับแล้วก็วันนี้เริ่มหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันลงมาแล้วแนวรับอันนี้พี่ตีฝากไว้นะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ แนวต้านช่วงบ่ายก็ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อวานแท่งแดงยาวลงมา วันนี้ก็เริ่มแดง นะครับ มีโอกาสลงมาแถวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วันนี้กลุ่มไฟแนนซ์ก็โดน take ในช่วงท้ายด้วยนะครับ แต่แบงก์ยังยืนได้ดี ก็ต้องลุ้นนะว่าแบงก์จะช่วยได้อยู่หรือเปล่าถ้าแบงก์พลิกกลับมาลบเนี่ยผมว่าอาจจะมีโอกาสลบแรงได้เหมือนกันนะ ซึ่ง ทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยต้องบอกว่ายังประคองได้แหละ ยังไม่ได้กลับมาเป็นสัญญาณลบอะไร แต่ ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ยังอยู่ในช่วงการชะลอตัวลงมานะครับเอามาดู SET fifty ควบคู่กันไปนะ สำหรับตัวของ SET fifty เนี่ย พักลงมาเส้น สิบ วันละ แปดสามเจ็ด นะ แนวรับเรา มองนะครับ ก็มีโอกาสลงมาที่แถวๆแปดสองสี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่มองไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ซึ่งตัวฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า จากเดิมเนี่ยเราแนะนำให้ สะสม short อ่านะครับ เมื่อหลุด แปดสามศูนย์ นะ แต่เราปรับคำแนะนำครับให้เข้า short เลยนะครับ ตรง ช่วงบ่ายนะครับ ก็เป้าทำกำไร แปดสองสอง แปดหนึ่งห้า แล้วก็จุด stop เนี่ยที่ แปดสามเจ็ด ยังมีโอกาสที่จะ กลับลงมานะครับ เราเชื่อว่าต่างชาติเนี่ยน่าจะต้องมีการพยายาม dump ดัชนีลงมาเพื่อที่จะ เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าเขา short ไปเพิ่มเนี่ยตรงแถวประมาณต้นทุนเนี่ย เราคาดว่าน่าอยู่ประมาณ แปดสองศูนย์ แปดสามศูนย์ เนี่ยต้องพยายามให้ต่ำลงมากว่านี้นะครับ แล้วก็ในประเด็นของ หุ้นรายตัว มาดูนะครับ วันนี้เนี่ย แนะนำนะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยก็จะเป็นตัวของ พี เอส แอล นะครับ ถือว่าแข็งนะและยืนเส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันได้ต่อเนื่อง ราคาอยู่ในกรอบ sideway up นะหากผ่าน เจ็ดบาทห้าสิบ ขึ้นไปได้ ก็จะมีการฟื้นตัวเข้าสู่แนวโน้ม sideway ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ แนวต้านถัดไปก็ เจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทแปดสิบ นะครับ แนะนำเก็งกำไรสั้นๆนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น ในส่วนของ อี พี จี อันนี้ก็มีทั้ง Stock Future ด้วย ทั้ง พี เอส แอล ก็มี Stock Future ด้วยเช่นเดียวกัน อี พี จี ในยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตัว สองร้อย วันได้นะครับ พักมาเนี่ยไม่หลุดนะ วันนี้แท่งเทียนเป็นเป็นโดจิอยู่ ถือว่าแข็งกว่าดัชนีพอสมควรนะ ก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นกลับขึ้นไปนะครับ แนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ สามบาทสี่สิบ สามบาทห้าสิบ นะครับ แนวรับอยู่ที่ สามบาทสิบหก นะครับ เราก็ วาง stop loss ที่ สามบาทสิบสี่ นะครับสำหรับ อี พี จี แล้วก็ อี พี จี Future ด้วยนะครับสำหรับ ดี อาร์ นี่พี่ตีฝากมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้แก่ตัวเหมยถั่วนะครับ เหมยถั่วเนี่ยต้องบอกว่า แอปส่งอาหารจีนเนี่ยถือว่าร้อนแรง ต้องบอกร้อนร้อนแรงในเชิงลบนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าการแข่งขัน นะครับธุรกิจ ส่งอาหารเนี่ยออนไลน์ในจีนเนี่ยดุเดือดมากนะครับหลังจากที่ เจ ดี ดอท คอม ก็ เข้ามาร่วมวงด้วยนะครับทำให้มีการใช้โปรโมชั่นค่อนข้าง แรงทีเดียวนะครับราคาเนี่ยก็ ถือว่าแต่ตอนนี้เริ่มตั้งหลักได้นะครับเราเริ่มที่จะมีการกลับตัวขึ้นมานะครับลุ้น ฝ่าแนวต้าน สี่บาทสี่สิบสี่ จะขึ้นไปปิดแกปด้านบนนะอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบหก ครับแนะนำเก็งกำไรสั้นๆนะครับ จุดแนวรับไปที่ สี่บาทสิบสี่ นะครับ ก็ มาดูนะครับสำหรับ ข่าวในประเทศเมื่อกี้อัปเดตไปแล้วนะครับเรื่องของรัฐบาลที่จะมีการประชุมครม.นัดแรกสัปดาห์หน้าวันที่ยี่สิบสี่ ผมดูวันนิดนึงนะครับ วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะตรงกับวันพุธหน้าพอดี นะครับ ครับก็ยังไงเดี๋ยวขอ ทักทาย ท่านผู้ชมกันหน่อยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ถ้ามีคำถามเนี่ยส่งกันเข้ามาได้เลยจะเป็นคำถามฟิวเจอร์คำถามเทคนิคหุ้นรายตัว ดี อาร์ ก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบในช่วงท้ายรายการ นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับคุณเดคอไทยติดตามทุกวันขอบคุณมากเลยนะครับคุณปัทมนด้วยคุณดาราติดตามทุกวันนะครับแล้วก็ทุกท่านทั้งในช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube YouTube ก็สามารถคอมเมนต์ส่งคำถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะส่ง คำถามท่านมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบในช่วงท้ายรายการ ครับก็มาดูต่อในส่วนของค่าเงินบาท เงินบาทวันนี้อ่อนค่าซะแล้วนะครับเพราะว่าดอลลาร์ในตลาดโลกแข็งค่า นะครับ มีมาชนนะช่วงเช้าก็เกือบเกือบสามสิบสองบาทล่าสุดเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ทรงแล้วยัง ออกมาในโทนอ่อนแต่ก็ยังไม่ได้พรวดพลาด จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันไซด์เวย์ด้วยแหละนะครับ แนวโน้มหลักยังเป็นขาลงคือบาทยังแข็งแต่ว่าระยะสั้นเริ่มกลับมาอ่อนนะครับกรอบให้ไปที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม ถึง สามสิบสองจุดสาม อันนี้ก็ในเชิง fundamental ด้วยนะฮะนี้ทางทีมกลยุทธ์เนี่ยเขาก็ให้กรอบเอาไว้นะครับ เหมือนกันนะครับ สามสิบจุดสาม ถึง สามสิบสองจุดสาม นะครับ แนว สามสิบสองจุดสาม เนี่ยก็ตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยู ดี Future ยังถือสถานะ short อยู่นะครับ stop loss ระวังไว้ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า นะสำหรับ พอได้ความเสี่ยงรอบนี้แต่ก็มองว่าตรงนี้ก็ยังอยู่ในต้นทุนของเราแหละเนี่ยแถวๆนี้พอดี สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า นะครับยังไม่ได้เสียหายอะไร นะครับมาดู dollar index ยัง rebound ขึ้นมาก็ติดนะครับตรงประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นี่แหละนะครับยังเป็นกลุ่มแนวต้านถ้าไม่แข็งกว่านี้ทองยังมีโอกาสฟื้นอยู่ บางทีดอลลาร์แข็งทองก็ร่วงนะครับทองเนี่ยพยายามประคองตัวไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะตรงแถวสามหกสามศูนย์เนี่ยเด้งกลับมาสามหกห้าศูนย์ก็ยังประคองตัวได้ดีอยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังการพักฐานนะตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่ม cross signal ลงมาก็เป็นสัญญาณเตือนหนึ่งแหละว่า ร้อนแรงเกินไปไหมในช่วงที่ผ่านมา อาร์ เอส ไอ เนี่ยถอยต่ำกว่าเจ็ดสิบ ลงมาเนี่ยก็เป็นโซนที่แบบก็ฟ้องเหมือนกันนะว่ามีโอกาสปรับฐานนะครับถ้าดูกราฟเปรียบเทียบเนี่ยตัวของ ทองนะ เองเนี่ย ก็ผกผันเหมือนกันกับตัวของ นะครับดอลลาร์นะครับซึ่ง ดูแล้วเนี่ย ก็ไปกันคนละทางเลยนะเดี๋ยวผมย่นกราฟลงมาหน่อยจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ อ่านี่ครับ ซึ่งถ้าเกิดดอลลาร์มัน rebound เมื่อไหร่เนี่ยผมว่าทองเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะที่จะมีการ พักตัวกลับลงมาได้ นะครับตรงนี้ก็สำหรับ จี โอ ยู สองห้า เนี่ยเราแนะนำวันนี้รอสถานการณ์ก่อนรอดูก่อนนะครับว่าทองคำจะหลุดไหมหรือว่าทองคำจะไปต่อแล้วก็ dollar index ซึ่งอยู่ในช่วงของการ rebound ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ ตัวที่ Impact ดัชนี นิดนึงนะครับก็บอกว่าวันนี้แบงค์แหละ เค ที บี เอส ซี บี K-Bank ช่วยดัชนีไว้นะครับส่วน เอ โอ ที ทู แล้วก็ Delta เป็นตัวฉุดนะครับต้องบอกว่า เอ โอ ที ฉุดเยอะหน่อยนะถ้าเกิดถ้า Delta ลบเพิ่มเนี่ยผมว่าแบงก์อาจจะไม่อยู่นะเพราะแบงก์เนี่ยก็บวกตัวละแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเปอร์เซ็นต์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ไม่เกินเนี้ยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ยังไงผมเน้นนะ คือตลาดรอบเนี้ย มันไม่ได้แย่นะเพียงแต่แค่มันหมดแรงชั่วคราวอาจจะต้องรอจังหวะก่อนนะครับแล้วก็ อย่างน้อยสัปดาห์หน้าผมว่าอาจจะเข้าสู่โหมดการปรับฐานได้เหมือนกัน อ่ะเรามาตอบคำถามกันนะครับ ดิฟซื้อราคานี้ได้ไหม ดิฟเนี่ยผมบอกว่าตอนนี้มันไปหาที่ เก้าจุดห้า ย่อลงมา เก้า บาทผมว่าน่าจะพอตั้งรับได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าดอกเบี้ยถ้าไม่ได้ลดเร็วนะสำหรับเฟดด้วยแล้วก็บ้านเราด้วยเนี่ย ผมว่า กอง REIT Infrastructure Fund ที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพักฐานลงได้อีกเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างแรงยังไง เก้า บาทเริ่มเก็บแต่ว่าแนวรับ ยี่สิบห้า วันเนี่ยเส้น ยี่สิบห้า วันนะแปดบาทเจ็ดสิบ จะน่าสนใจกว่านะครับอย่าไปไล่นะพวกนี้นะครับแล้วก็ อาร์ บี ดี เอ็ม เอส ที ที บี บี ดี เอส เนี่ยมัน sideway นะครับผมว่ากรอบอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ก็เหวี่ยงอยู่ตรงนี้แล้วก่อนละย่อลงมาเป็นจังหวะสะสมนะผมว่าตัวนี้ถือว่าไม่ได้ผันผวนมากแล้วก็ขึ้นมาน้อยในช่วงที่ผ่านมา ที ที บี เนี่ยตอนนี้หลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะผมว่ายังไม่น่าเข้าเป็นแบงค์ที่อาจจะแบบซึมลงมาเรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะไม่ลงเร็วเนี่ยแนวรับนะลงไปสะสมเนี่ยต่ำกว่าบาทแปดสิบผมว่า safe กว่านะเว้นแต่ว่าสัญญาณกลับตัวถ้ากลับมายืนบาทเก้าสิบได้ค่อยซื้อตามแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็เมื่อกี้มีตัวของ ดี อาร์ ด้วยนะครับไปตู้ไปตู้เนี่ยผมไม่อยากให้ไล่เลยนะครับเพราะพื้นฐานมันไม่ได้ support เล่นมาด้วยธีมชิปล้วนๆงบก็ยังไม่ได้ออกมาดีตอนนี้ ตัวของกราฟแท่งเทียนถ้าเห็นนะมันเริ่มรูปเกิดรูปแบบ Evening Star แล้วยังไงพักก่อนผมว่ามีโอกาส ถ้าจบรอบมีโอกาสถอยต่ำกว่าห้าบาทนะ นะครับ เจ ดี ผมว่า เจ ดี แปดสิบ เนี่ยยังน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันก็ยังเกิดรูปแบบ rounding bottom นะยังฟื้นไม่เยอะก็ยังไงรอตั้งรับแนวรับฮ่องกงเนี่ยขึ้นมาเยอะอย่าเพิ่งไล่ราคานะครับก็เน้นตั้งรับมาก่อนสักบริเวณห้าบาทห้าสิบห้า ห้าบาทหกสิบแถวนี้สำหรับ เจ ดี แปดสิบ นะลุ้นไปขายหกบาทแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน แล้วก็บอร์ดคอมนะครับ ก็ถอยลงมาแนวรับสองบาทสิบก็ได้นะครับรอย่อซื้อแนวรับไปขายแนวต้านสองบาทสี่สิบมาหายเดิมนะ นะครับ แล้วก็คามาด นะครับ ตัวของคามาดเองเนี่ย แนวต้านเก้าบาทแนวรับ แปดบาท โซนบริเวณแปดบาทยี่สิบแล้วกันตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้ารับแรกก็แปดบาทสี่สิบ ในผมว่ามีโอกาสฟื้นตัวตรงนี้ไม่ได้วิ่งตามเซตเท่าไหร่แต่ว่าก็เน้นแนวรับนะครับไว้ขายแนวต้านดีกว่าทรงยังโอเคอยู่ คุณจุฑามณีนะครับก็ขอบคุณสำหรับติดตามทุกวันเลยแล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาด้วยนะ นะครับ แนวรับก็สิบเอ็ดบาทยืนได้ก็ยังแกว่งในกรอบสิบถึง สิบเอ็ดถึงสิบสองแต่ว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยดูแนวรับด้านล่างนะแถวสิบบาทหกสิบผมว่ายังไม่น่าเข้าเท่าไหร่นะครับทูออกอาการแบบ แนวไซด์เวย์นะแล้วก็ผมบอกเลยสำหรับหุ้นไทยนะด้วย Data ที่มีอยู่เนี่ย สัปดาห์หน้าจะปรับฐานแล้วก็เดี๋ยวไปรอซื้อช่วงท้ายสัปดาห์ดีกว่านะครับลุ้น Windows Dressing อีกรอบหนึ่งปตท.สผ.ทรงก็ราคาน้ำมันไม่ลงนะแต่ก็แกว่งในกรอบสักร้อย หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแนวต้านบนบนก็ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า แถวนี้นะครับขึ้นมาขายนะครับลงมารับซื้อคืนด้านล่างดีกว่า ซี อาร์ ซี ก็ลงมาแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันแล้วผมว่าตรงนี้ก็เริ่มน่าสนใจนะแต่เดี๋ยวต้องรอประชุมผู้ถือหุ้นนะว่าจะโหวตผ่านขายตัว ห้างหรือเปล่าที่มีการปรับโครงสร้าง ห้างในเครือนะครับที่ว่าที่จะขายออกไปสำหรับ ซี อาร์ ซี ก็ยังไง ดูแนวรับก่อน ยี่สิบสองยืนอยู่ก็มีโอกาส rebound นะครับเพราะราคาลงมาแรง นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกหุ้นเนี่ยอยากให้ไปรอรับในช่วงปลายสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับช่วงที่ future จะหมดอายุแล้วก็ต่างชาติเนี่ยอาจจะมีการ มีการ offset ในส่วนของ position ฝั่ง short นะครับแล้วก็ เอ ไอ ที เอ ที ทรง sideway นะไม่ผ่านห้าบาทต้องลงมาปรับฐานเหมือนกันนะครับแนวรับก็สี่บาทแปดสิบห้าแนวต้านห้าบาทสิบยังไงรอลงมาตั้งรับดีกว่าระยะสั้นมีโอกาสย่อตัวแคลคอม นะครับ แหมเมื่อวานบวกมาดีๆนะครับวันนี้ก็เริ่มแผ่วแต่ก็ยังไม่หลุดหกบาทผมว่าถ้าหกบาทยืนได้สัก สองสามวันนะยังมีโอกาส rebound นะครับสำหรับแคลคอมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งอยู่เหมือนกัน นะครับ รอสะสม ตรงแถวหกบาท นะครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆแล้วตรงนี้นะครับ เอส เอ็ม ไอ ซี นะครับ เอส เอ็ม ไอ ซี แปดสิบหรือเปล่าเป็นของหุ้น ดี อาร์ หุ้นจีนนะครับ เอส เอ็ม ไอ ซี นะครับ น่าจะเป็น ดี อาร์ นะครับ คือ เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยเป็นแบบคล้ายๆตัว หุ้น NVIDIA จีนเลย นะครับแต่ว่าเป็นของจีนนะผมว่าระยะสั้นเขาขึ้นมาแรงมากผมก็อยากให้ตั้งรับถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดสนใจนะตั้งรับแถวโซนบริเวณ สามบาท ยี่สิบ สามบาทสิบในกรอบเนี่ยนะครับลงมาก็ค่อยสะสมแถวนี้นะครับระยะสั้นขึ้นมาค่อนข้างร้อนร้อนแรงมากเลยนะครับก็ยังไงยังไม่ควร ไปไล่ราคานะครับ เอส ซี จี พี ก็ระยะสั้นนะผมว่ามีย่อไม่ผ่านแนวต้านไฮเดิมเลยแถวสิบเก้าบาทแปดสิบเนี่ยชนลงมามีย่อก่อนนะครับแนวรับก็สิบแปดบาทห้าสิบแล้วก็สิบแปดบาทสามสิบ ถ้าเป็นไปได้นะว่ารอรอรอลึกหน่อยสักสิบเจ็ดจุดห้านะครับทรงน่าจะปรับฐานก่อนนะครับ แล้วก็ บี อี แปด เก็บดีไหม ขึ้นมาแรงวันหนึ่งพักฐาน ผมว่าทรงหลักเนี่ยยังเป็นขาลงนะ โอเคแต่อย่างน้อยอ่ะเขาไม่ทำโลใหม่ว่าก็ยังพอได้นะครับ บี แปด สัญญาณซื้อชัดเจนก็ต่อเมื่อทะลุเจ็ดอ่ะผมให้เจ็ดบาทเลยเพราะว่ามันไปปิดแกลบด้วยแล้วก็ทะลุเส้นเจ็ดสิบห้าวันตอนนี้ซื้อสะสมก็รอสักประมาณ หกบาทสามสิบนะครับหลุดหกบาทคัดนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มิ้น วันนี้กลุ่มท่องเที่ยวลงโรงแรมมันก็ย่อนะ มิ้นก็ย่อไม่ได้เยอะนะครับก็ยังไงมิ้นรอสะสมแถวยี่สิบสามบาทนะครับแนวต้านก็โซนบริเวณยี่สิบสี่บาทสี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าบาทห้าสิบนะครับ ยังเป็นไซด์เวย์อยู่สำหรับส่งมิ้นนะครับคุณดาราสวัสดีนะครับ ก็คุณ คุณสุชาดาด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามทุกวันเลยนะครับ บี เอ โอ้ทรงไซด์เวย์นะแต่วันนี้ผมว่าก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับถ้าย่อลงมาแนวรับ สิบสามจุดหก ก่อนถ้าเอาไม่อยู่นะ สิบสามจุดสาม อ่ะโซนนี้แหละ สิบสามจุดหก ถึง สิบสามจุดสาม เนี่ยระวังหลุดเหมือนกันเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ underperform นะทรงกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นสลับย่อซะมากกว่านะครับเว้นแต่ว่าจะกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันแถว สิบสี่บาทสามสิบ ได้ภาพถึงจะ การฟื้นตัวมันถึงจะชัดเจน มากกว่านี้นะครับ ก็สำหรับตัวของ คำถามวันนี้หมดแล้วขอบคุณสำหรับทุกการ ติดตามเลยนะครับต้องบอกว่า จังหวะตลาดพักตัวแบบนี้ไม่ได้มีไว้ให้กลัวนะครับแต่ว่า มีไว้เพื่อสะสมของดีวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ